พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะไปหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับผม
ครับ
ร้านแรกวันนี้แนะนำร้านนี้เลยครับ Zhen Hao chi ครับตั้งอยู่ที่ปั๊มบางจากรังสิตคลองหนึ่งนะครับทางไปม.กรุงเทพโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการเราเขาจะจัดส่วนลดให้ทันที 10% ไปเลยครับสำหรับค่าอาหารตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2566 ครับผม
ร้าน Zhen Hao chi ครับรสชาติความเด็ดจากเชฟที่มีประสบการณ์จากสิงคโปร์กว่า 20 ปีครับกับ 4 เมนูเด็ดครับที่ต้องไปแล้วสั่งให้ครบโดยทางร้านเนี่ยเขาใช้วิธีการซูวีในการทำทุกเมนูเพื่อเพิ่มความอร่อยเรามาเริ่มต้นความอร่อยกันที่ข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับเขาเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ไหหลำครับตัวไก่เนี่ยจะมีความนุ่มเนื้อแน่นสายข้าวมันไก่ฮะต้องถูกใจและกลับมาซ้ำอย่างแน่นอนครับข้าวมันหมูแดงฮ่องกงครับใช้เป็น3ชั้นที่ผ่านการลอกหนังครับและหมักมาด้วยสูตรลับเฉพาะทำให้ตัวหมูแดงฮ่องกงของที่นี่เนี่ยนุ่มละลายในปากตั้งแต่คำแรกที่ทานเลยข้าวมันไก่ทอดครับตัวไก่ของทางร้านเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มในอร่อยยันแป้งเลยครับข้าวมันหมูกรอบครับสาวกหมูกรอบต้องมารวมกันตรงนี้เลยครับเพราะว่าหมูกรอบร้านนี้ครับมีความเนื้อฉ่ำหนังกรอบที่ไม่เหมือนใครเลยครับหรือว่าใครที่เป็นสายจับคู่ความอร่อยก็สามารถสั่งมาเป็นข้าวมันไก่ทอดบวกไก่ต้มหรือจะเป็นข้าวมันหมูแดงบวกหมูกรอบหรือว่าสายทานกลับนะครับเขามีบริการจัดให้ทุกคำขอครับเมนูฟินๆแบบนี้ครับจะขาดน้ำจิ้มเด็ดของทางร้านนี่ก็ไม่ได้เลยทางร้านเนี่ยมีให้เลือกถึง5ความเด็ดด้วยกันครับมีน้ำจิ้มข้าวมันไก่น้ำจิ้มไก่ทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผาซัมบันและน้ำซีอิ๊วดำครับและทางร้านเนี่ยก็ยังมีบริการแฟรนไชส์ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางไลน์และเบอร์โทรนี้เลยครับ
ไปอุดหนุนกันครับร้านนี้อร่อยมากครับโปรโมชั่นครับบอกว่ามาจากรายการเราครับก็จัดส่วนลดให้ทันที 10% สำหรับอาหารเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย